สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอ แม่หมอกลับสวัสดีนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ คนที่กลั่นแกล้งคนอื่นเพื่อความสะใจ สิ่งที่จะกลับคืนไปหาเขาคืออะไร มาค่ะ ก่อนอื่นแม่หมอขอดูก่อนนะคะว่าชะตาของคุณช่วงนี้เป็นแบบไหนบ้าง สมาธิ โอ้ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ ขึ้นสองใบเลย พลังงานของคุณช่วงนี้นะคะ โอ้โห สุดยอด สุดยอดมากค่ะ คือฝึกสมาธิ ฝึก ฝึกจิตภายใน ที่สำคัญนะคะ คุณไม่ได้สน ไม่ได้แคร์เรื่องที่ใครจะพูด ใครจะว่าอะไร ช่วงนี้คือเรื่องของคนอื่นฉันไม่สนหรอก ฉันสนแต่เรื่องจิตภายในของฉันเท่านั้น คือจิตวิญญาณของตัวเอง คือคุณฝึกสมาธิ คุณดูแลตัวเองได้ดีมาก คุณพยายามที่จะปล่อยวางอะไรหลายๆอย่างขึ้นสองใบนั่นก็คือทั้งภายนอกและภายใน นั่นก็หมายถึงดวงจิตภายในเชื่อมกับดวงจิตภายนอก สิ่งที่คุณปฏิบัติอยู่ตอนนี้คือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณเดินไปข้างหน้าโดยที่คุณไม่ได้สนว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณจะเป็นใคร ใครที่จะเข้ามาในชีวิตคุณจะหวังดีหรือไม่หวังดี สิ่งที่คุณทำอยู่อย่างเดียวคือการปล่อยวางค่ะ นี่คือพลังงานของคุณแล้วแม่หมอขอขยายนะคะ ว้าว ปิดกั้น โอ้ พลังงาน ปกป้องตัวเองได้ดีมาก <coughs> ว้าว สุดยอดเลยค่ะ เป็นพลังงานของคุณนะคะ โอ้โห The Sun ขึ้นพร้อมกับโชคลาภ ถ้ามีใครบอกให้คุณนะคะ มีใครแนะนำคุณหรือมีใครบอกสิ่งที่ดีๆ หรือคุณมีเซนส์ หรือมีบางอย่างที่เข้าฝันคุณ หรือมีครูบาอาจารย์ หรือมีใครบางคนมาทักทายคุณช่วงนี้บอกให้คุณนะคะ คุณจะมีโชคลาภหรือสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณน้อมรับนะคะ เพราะพลังงานของคุณกำลังจะเกิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีบางอย่างพยายามที่จะสื่อสารคุณนะคะ หรือคุณนะคะจะสามารถสัมผัสและรับรู้ได้ตัวเอง เพราะพลังงานตั้งแต่อดีตของคุณนะคะ คุณได้ผ่านสิบดาบนะคะ คุณได้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานการเงิน ไม่ว่าจะเป็นคนที่คอยกลั่นแกล้งคุณนะคะ คุณได้ผ่านจุดนั้นมานะคะ ชีวิตของคุณได้ปกป้องตัวเอง สิ่งไหนที่ไม่ดี สิ่งไหนที่ผิดศีลธรรม อะไรในอดีตของคุณนะคะ คุณตัดออกหมดเลยค่ะ คุณปิดหูปิดตา คุณปิดในสิ่งที่ไม่ดี ตอนนี้คุณรับแต่พลังงานที่เรียกว่าเข้าใจตัวเอง เข้าใจสิ่งที่คุณต้องการ และที่สำคัญนะคะ พลังงานของคุณอยู่ในช่วงนิ่งค่ะ ช่วงนิ่ง ช่วงปล่อยวาง ช่วงที่พยายามที่จะไม่สนเรื่องที่ไม่ดีนะคะ เรื่องไหนที่ไม่ดีคุณพยายามตัดออกไปนะคะ คือคุณ balance ได้ดีมากๆ แล้วคุณจะมีโชคลาภเข้ามาค่ะ นี่คือพลังงานของคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองต้อนรับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะ ไพ่สองใบนี้ถ้าบวกกันแล้วนี่สุดยอดมากๆค่ะ ไม่ต้องไปต่อก็ได้ แต่แม่หมอยังไม่ได้เข้าตามหัวข้อเลย เราก็เลยต้องตามไพ่ไปก่อนนะคะ โอเคค่ะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เพราะสิบดาบของคุณเป็นอดีตไปแล้วนะคะ เป็นอดีตไปแล้ว ช่วงนี้คุณ balance ตัวเองได้ดี คุณปกป้องตัวเองได้ดี คุณรู้ว่าสิ่งไหนที่คุณควรจะทำนะคะ สิ่งไหนที่คุณควรจะหลีกเลี่ยง คือตื่นรู้แล้วค่ะ คุณตื่นรู้ในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ตื่นรู้ในชนิดแบบว่าเราต้องบรรลุอะไรไม่ใช่นะคะ แต่คุณตื่นรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพลังงานของคุณนะคะ ให้เข้ากับบุคคลแบบไหน กลุ่มคนแบบไหน ควรจะหลีกเลี่ยงสิ่งไหน คือคุณสามารถแยกจุดนั้นได้ เมื่อคุณแยกจุดนั้นได้ นั่นก็หมายถึงจิตวิญญาณข้างในของคุณเข้มแข็งมากค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วเรามาดูตามหัวข้อเลยค่ะ คนที่กลั่นแกล้งคุณเพื่อความสะใจ สิ่งที่เขาจะได้รับนะคะ คืออะไร ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคนที่เขากลั่นแกล้งคุณสิคะ เพื่อความสะใจเนี่ย เขาทำไปเพื่ออะไรคะ อารมณ์ อารมณ์ขึ้นมา การเริ่มต้น โอ้โห อยากมี การสื่อสาร คนที่กลั่นแกล้งคุณเพื่อความสะใจของตัวเองนะคะ สิ่งที่เขาจะได้รับคืออะไร พลังงานของเขาเป็นพลังงานที่เขาทำอะไรตามใจอารมณ์ตัวเอง เขาอยากได้รับโอกาสใหม่ๆ เขาอยากได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เขาอยากให้โชคชะตาเขาข้างเขาบ้าง เขาอยากมีโชคลาภ เขาอยากทำอะไรก็ได้ให้ประสบผลสำเร็จ พูดคุยสื่อสารเจรจาให้มีคนเมตตาให้มีคนนะเข้าใจเขานะคะ แล้วสิ่งที่เขาทำไปคืออารมณ์ล้วนๆค่ะ อารมณ์ที่เขาไม่สามารถที่จะ balance ตัวเองได้ เขาไม่สามารถที่จะยับยั้งที่จะไม่ให้ตัวเองนะคะ เกิดการที่แบบว่าอิจฉา เกิดการที่เปรียบเทียบนะคะสำคัญนะคะชีวิตมนุษย์คนเรา เมื่อเราเปรียบเทียบชีวิตเรากับคนอื่น หรือกับคนที่เขานะคะประสบผลสำเร็จ หรือกับคนที่เขามีหัวใจที่มุ่งมั่นและแน่วแน่นะคะ คุณจะรู้สึกด้อยค่าตัวเองทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆ อย่าเปรียบเทียบชีวิตของตัวเรากับใครนะคะ เราจงภูมิใจและดีใจเถอะค่ะ เมื่อเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้เกิดมาเป็นคน สิ่งนี้เราสร้างเองค่ะ สร้างเอง ทุกคนเขาก็ผ่านการสร้างและสะสมบุญบารมีของเขามาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการที่ด้อยค่าแล้วอิจฉา แล้วกลั่นแกล้งคนอื่นเพื่อความสะใจตัวเองอยากให้เขาเป็นเหมือนตัวเองเนี่ยทุกข์หนักมากค่ะ นี่คือพลังงานของเขานะคะ เขาอยากมีความกล้าหาญอยากได้รับชัยชนะ อยากมีคำพูดที่เด็ดขาด อยากทำอะไรที่เด็ดขาด อยากได้ชีวิตที่สวยงาม อยากได้ให้คนเข้าใจอุปถัมภ์เขานะคะ แต่ตอนนี้เขาทำไม่ได้อย่างนั้น เขาเหน็บหนาว ทั้งที่เขาก็มีสัญชาตญาณนะคะ สัญชาตญาณเขาจะแม่นยำมาก แต่เขานำสัญชาตญาณของเขาไปในทิศทางที่ไม่ดี ตอนนี้เขาได้นั่งมองดูความดูการที่คนอื่นเขาประสบผลสำเร็จ ส่องมองว่าคนนั้นนะคะเขาประสบผลสำเร็จเขาทำอะไรยังไง เป็นแบบไหนพอเขาดูแล้วเขาก็เกิดการอิจฉาเกิดการเปรียบเทียบ แต่เขาไม่ได้มาดูตัวตนของเขาค่ะว่าเขาควรจะลงมือทำเขาควรจะมีความว่ายินดีกับคนอื่น นี่คือพลังงานของเขาคอยจดจ้องคอยมองความสำเร็จของคนอื่นแล้วมาด้อยค่าแล้วมาเปรียบเทียบกับตัวเองทำให้ตัวเองนะคะ เกิดการที่อยากจะกลั่นแกล้ง เกิดการที่อยากจะเห็นคนอื่นเป็นเหมือนตัวเอง โอ้โห พลังงานนี้น่ากลัวอยู่นิดนึงนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตคนเรานะคะธาตุในร่างกายนะคะ น่ากลัวที่สุดก็คือการที่เรามีอารมณ์ที่ไม่คงที่ เรามีอารมณ์การเปรียบเทียบนี่แหละค่ะ แล้วเรามาดูสิคะ แล้วสิ่งที่เขากระทำเนี่ยแหละค่ะ ผลสิ่งที่เขาจะกลับตอบคืนกับเขาในการที่เขาคิดแบบนี้แล้วพลังงานของเขานะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขานะคะ ออยเหรอ ผู้พิทักษ์จักรวาลคำทำนาย โอ้โห please อืม โอ้ย สิ่งที่เขาทำนะคะ ไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง กลั่นแกล้งคนอื่น เปรียบเทียบ ด้อยค่าตัวเอง สิ่งที่เขาจะได้รับกลับคืน สิ่งที่เขาที่จะต้องเผชิญนะคะ เขาจะต้องเผชิญกับโชคชะตา เขาหนีโชคชะตาไม่พ้น หนีโชคชะตาไม่พ้นอย่างไรแม่หมอ หนีโชคชะตาแห่งความเป็นจริงไม่พ้นค่ะ ถ้าพลังงานของเขาเป็นพลังงานที่กลั่นแกล้งเพื่อความสะใจ เพื่ออยากให้คนอื่นได้ทุกข์เหมือนตัวเอง ไม่อยากเห็นคนอื่นประสบผลสำเร็จ สิ่งนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่โชคชะตาก็ให้เขาได้เรียนรู้บทนั้นเช่นเดียวกัน เหนือฟ้ายังมีฟ้าคำนี้ยังใช้ได้ผลค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องเจอเขาจะหาความสงบสุขกับชีวิตไม่เจอ เขาจะไม่เจอแสงสว่างต่อให้เขาจะฝึกสมาธิต่อให้เขาจะเข้าทางธรรม แต่เมื่อเขายังดูถูกตัวเอง เมื่อเขายังเปรียบเทียบตัวเอง เมื่อเขายังปล่อยวางจุดนี้ไม่ได้ เมื่อเขายังนำสิ่งนี้ไปทำร้ายคนอื่น ด้วยการที่เขาเข้าการปฏิบัติ แต่การปฏิบัติของเขาคือพรที่ขอให้คนอื่น เป็นไปในทิศทางที่ไม่ดี หรือเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ มีการเปรียบเทียบแล้วสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตของเขานะคะ แบกหนักสถานการณ์ทุกอย่างเครียดทั้งแบกทั้งหนัก การที่เขาส่องการที่เขามองคนที่คบอยู่กับเขา คนที่อยู่กับเขา คนที่หวังดี ก็จะเดินจากเขาไปทีละคนทีละคนทีละคน เขาต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาต้องการมีคนรักใหม่ๆ คนเขาต้องการกัลยาณมิตรใหม่ๆ ทุกคนนะคะ ที่หยิบยื่นสิ่งที่ดีๆให้กับเขา เมื่อรู้ความจริงแล้วว่าเขานะคะไม่ได้หวังดี เขามักจะเปรียบเทียบสิ่งที่เขาทำนะคะ คือไม่ได้ให้ใจให้ความหลอกลวง สิ่งนี้ล่ะค่ะ วันหนึ่งทุกคนเขาก็จะได้เห็นความจริงค่ะ โอ้โห มีเรื่อง มีผ้าเข้ามา มีคำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์การขอพร มีผู้ใหญ่เข้ามา อุ้ย หนักมากค่ะ เขาจะขาดซึ่งคนอุปถัมภ์นะคะ เขาอยากให้ชีวิตของคุณนะคะ ขาดคนอุปถัมภ์ ไม่ได้รับความเมตตา ไม่ได้รับสิ่งที่ดีๆเลยเนี่ย จะย้อนกลับไปหาเขาหมดเลยค่ะ ซึ่งน่ากลัวนะคะ เพราะว่ายังไงนะคะ ไม่มีใครหนีความจริงจุดนี้พ้นค่ะคำว่าคำทำนายนะคะคำทำนายก็มาจากสิ่งที่หลักความเป็นจริงอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ผลของการกระทำใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ เมื่อเขากลั่นแกล้งเพื่อความสะใจ สิ่งนี้จักรวาลก็จะให้เขาได้รับบทเรียนนี้เช่นเดียวกันค่ะ นี่แหละค่ะ ถ้าเกิดเขายังไม่หยุดนะคะ สิ่งนี้นะคะ แม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะไม่เอ็นดูค่ะ ถ้าเขาไม่เชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เขาก็ยัง ไปกราบไหว้ในช่วงที่เขารู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี ท่านก็จะให้พรหรือท่านจะช่วยได้อย่างไรในเมื่อคุณนำสิ่งนั้นไปทำร้ายคนอื่นแล้วคุณจะมาขอพรให้ท่านช่วยคุณให้หลุดพ้นความทุกข์ สิ่งนี้ต้องแก้จากที่ตัวของคนที่กลั่นแกล้งคุณนะคะ เขาจะต้องแก้ด้วยตัวของเขาเองก่อนว่า เขาจะต้องรู้จักคำว่าปล่อยวางให้อภัยไม่เปรียบเทียบตัวเอง ไม่ทำร้ายคนอื่นแล้วสิ่งนี้ล่ะค่ะ จะเป็นบุญกุศลนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีๆให้ดวงชะตาของเขาเปิด ให้เขานะคะทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จทำอะไรก็จะมีคนที่รักและเมตตาค่ะ แต่ถ้าเขายังปล่อยวางและกลั่นแกล้ง คนที่เขาไม่ชอบ เพื่อที่จะให้ชีวิตของคนอื่นพัง หรือให้ชีวิตของคนอื่นได้รับรู้ถึง คำว่าสูญเสียเหมือนอย่างที่เขาเป็นนะคะ เหมือนอย่างที่เขามีความสะใจทำไปนะคะ เขาก็จะได้รับบทนั้นเหมือนกันค่ะ นี่แหละค่ะ น่ากลัวนะคะ สิ่งที่เขาจะต้องเผชิญแล้วก็เจอนะคะ ถามว่าเขาเจอหรือยัง เขาเจออยู่ค่ะ เจออยู่ณขนาดนี้แหละค่ะ เหนือฟ้ายังมีฟ้านี่แหละค่ะ ไม่มีใครหนี ผลของการกระทำตัวเองพ้นนะคะ ต่อให้คนไม่เห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เห็นไม่ช้าหรือเร็วนะคะ โอ้โห เฮ้ย มาค่ะ ขอคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกัน พลังหัว พลังงานหัวข้อลบๆแม่หมอก็จะไม่ต่อยาวนะคะ แต่ทุกอย่างนะคะ เป็นสองด้านทั้งนั้นค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกจะแนะนำคุณนะคะ สิ่งไหนนะคะที่คุณตั้งใจดีแล้ว สิ่งไหนที่คุณมีความมุ่งมั่น สิ่งใด สิ่งไหนที่คุณนะคะอยากทำให้สำเร็จจงทำไปเถอะค่ะ จงเคลียร์นะคะ ต่อให้คุณรู้ว่าคนที่กลั่นแกล้งคุณเขามีเหตุผล เขามีเจตนาแบบไหน อย่าไปถือสาเขาเลยค่ะ เพราะสิ่งนั้นเขาก็ทุกข์มากอยู่แล้ว ให้อภัยเขาไปค่ะ เพราะเมื่อคุณไม่รับคุณให้อภัย ช่วงชีวิตคุณอาจจะมีวิกฤตที่เจออยู่ช่วงหนึ่งเพราะฉะนั้นจงให้อภัยเขาไปค่ะเพราะพลังงานของเขาจะเป็นแบบนี้แล้วค่ะเพราะฉะนั้นจงปลดปล่อยเขาไปค่ะเราจงทำพลังงานของตัวเองให้สูงขึ้นสูงขึ้นนั่นก็คือการฝึกสมาธิเข้าใจตัวเองสิ่งไหนที่คุณมุ่งมั่นที่จะทำจงทำต่อไปค่ะแล้วสิ่งที่ดีๆจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณค่ะเขากลั่นแกล้งคุณได้ในวันนี้พลังงานนี้ก็จะมีคนที่จะมาให้บทเรียนเขาเช่นกันค่ะสิ่งนั้นจะถูกส่งมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำตัวของเขา ซึ่งไม่อยากให้เขาในทำสิ่งที่ไม่ดีค่ะ นี่แหละค่ะการกลั่นแกล้งคนอื่นเพื่อความสะใจยังไงเราก็หนีบาปกรรมผลการกระทำของตัวเองไม่พ้นนะคะเพราะฉะนั้นท่านอยากจะบอกคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกว่าเมื่อสิ่งที่คุณทำดีแล้วสิ่งที่คุณมุ่งมั่นดีแล้วจงทำต่อไปค่ะแล้วใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นค่ะใครปลูกพืชชนิดไหนก็จะได้พืชชนิดนั้นกลับคืนมาค่ะสิ่งนี้ในเมื่อเขาคิดไม่ได้เขาก็จะต้องได้รับบทเรียนทั้งจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขาเองทั้งจากสิ่งที่เขาก่อขึ้นเองค่ะนี่แหละค่ะเมื่อเขาจุดไฟให้กับตัวเองอยากให้ไฟของตัวเองไปถึงคนอื่น สิ่งนั้น เมื่อคนอื่นเขาไม่รับไฟนั้นก็จะตีกลับมาหาเขาแล้วร้อนรุ่มในจิตใจของเขานี่แหละค่ะ ไฟในนรกไฟในจิตใจน่ากลัวเหลือเกินค่ะโอเคนะคะวันนี้คงจะพอแค่นี้อาจจะเป็นสั้นๆนะคะ หัวข้อวันนี้เหมือนเดิมค่ะถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะสติปัญญาศีลธรรมจะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุดเป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะแม่หมอขออวยพรให้ทุกคนนะคะประสบผลสำเร็จนะทั้งหน้าที่การงานด้านครอบครัวแล้วก็ด้านความรักและสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแม่หมอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอแล้วก็กดติดตามให้แม่หมอนะคะเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ